รถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้เข้ามาใหม่โฉมหน้าหล่อไมล์สามหมื่นคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ ยังไม่พอภายในสวยแน่นอนนะคะ กิ๊บกิ๊บเลยเบาะผ้าสีดำสวยๆมาให้ได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้แบบนี้เลย ติด Carryboy เดิมแท้จากโรงงานมาให้อีกด้วยนะคะ ใครมองหากระบะไว้ใช้งานอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ อัปเดตรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่ออีกด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครมองหากระบะแคบยกสูงกันบ้างคะเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวกลางมาให้ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ได้เป็น Toyota Revo Prerunner Smartcab สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ประมาณ สามหมื่นกิโลนะคะ ขอรายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต้นเท่านั้นเองนะคะ ได้รถกระบะแคปสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่โครงสร้างทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลย ยังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำแบบรังผึ้งตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตัวกลางจะเป็นโลโก้ของโตต้าทะเบียนนี้เลย สามสองศูนย์แปด ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ให้นะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อม ไฟเลี้ยวตัวนี้แบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้ตัด ด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้กระจกปรับไฟฟ้า มือจับนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นแบบ โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีตัวสัญญาณกันขโมยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อม พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่ซีดีนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ คันนี้เขาได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลหน้าๆของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ ตัวนี้นะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง พรมสีดำพื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ ลำโพงด้านหลังกระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ โครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์ถือว่าน้อยมาก สามหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อม มีปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เสียบในส่วนของ ยู เอส บี ได้นะคะ คุณลูกค้าใส่เครื่องเล่น ซี ดี ทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าแต่ว่ากิบกิบแน่นอน เลขไมล์ถือว่าน้อย เลขไมล์น้อยมากนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ คุณลูกค้า แม็กไลเนอร์มาพร้อมกับเคลลี่บอยสวยๆแบบนี้เลย ติดแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานยังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในรถนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ กันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ มือจับแบบโครเมียมมาให้คันนี้ได้เป็นตัว E มาให้อีกด้วยนะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ติดแคลรี่บอยเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้แน่นอนนะคะ ในตัวของแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้พร้อมนะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้อีกด้วยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ มีช่องใส่ของมาให้พร้อม มือจับแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้มาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าได้เป็นโครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะคู่มือต่างๆของเขามีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแน่นอนนะคะคุณลูกค้าได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้แบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าตัวน็อตเห็นไหมคะไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะคุณลูกค้าอุปกรณ์ของเขามีครบแน่นอน ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลยมีช่องใส่ของมาให้ลำโพง มีมาให้พร้อมกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะแล้วก็สายเบลต์นะคะระบบความปลอดภัยมาให้ถุงเครื่องมือต่างๆนะคะจะอยู่อยู่ตรงด้านล่าง ตรงช่องตรงนี้นะคะจะใส่ถุงเครื่องมือแม่แรงให้กับคุณลูกค้าอยู่ตรงด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้นะยังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของภายในให้นะคะเดี๋ยวจะมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะคุณลูกค้า ในส่วนของเพดานนะคะไม่มีรอยยัน ใหม่กิบกิบเลยนะคะเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ Toyota Revo Prerunner Smart Cab นะคะสอง สองจุดสี่ อี นะคะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะคะตามเบอร์ที่พิมพ์ปักหมุดไว้ให้นะคะคุณลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพในส่วนของรอบตัวรถแล้วก็ภายในรถนะคะและที่สำคัญตัวนี้เดี๋ยวมีการตรวจรถให้นะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะสังเกตง่ายๆเลยตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสติกเกอร์มอกนะคะแผ่นเพจนะคะแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะรับประกันหนึ่งปีเลยนะคะสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะชุดไฟหน้าของแท้ นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยชุดไฟหน้าของแท้นะคะคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะคะจุดแต้มสีต่างๆเดี๋ยวเรามีการเก็บในส่วนของภายในห้องเครื่องให้นะคะคุณลูกค้าจุดแต้มสีมีมาให้ครบนะคะตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะสติกเกอร์ม มกมีให้ครบเลยนะคะแล้วก็ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆแผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีกสามสิบวันนะคะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะจะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็มีการตรวจรถให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการให้ด้วยนะคะเปลี่ยนน้ำมัน power นะคะเช็คน้ำมันเบรกให้จุดแต้มสีของตัวรถของเขาก็ทุกอย่างนะคะเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะคุณลูกค้าสามารถใช้แผ่นเพจตรงนี้นะคะคุณลูกค้าหรือสำเนารถนะคะเช็คในส่วนของรถตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานนะคะคุณลูกค้าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะอัปเดตรถให้กับคุณลูกค้าได้ดูแน่นอนนะคะ Toyota Revo Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ขอรายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ได้กระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ